วัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับผม
คุณแม่ชื่ออำพรเถิดจำลอง
คุณแม่อยู่
โอ้ยบ่แม่นได้คุณแม่ แม่อำพรเรืองแสนต้องเอาปัจจุบันนี้
เอาปัจจุบันเนาะอ๋อนั่นเป็นชื่อเก่าเนาะ
จ้า จ้าน่าจะ
คุณแม่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับผม
150
หมู่อะไรครับคุณแม่
หมู่ 10 ตำบลหาไซอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
หมู่ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะคุณแม่ครับรู้สึกว่าคุณแม่จะใช้ปุ๋ยไข่มุกมังกรผมมาเนาะคุณแม่ใช้ไปแล้วกี่เที่ยวครับผม
จ้า จ้า สักก็ใส่เที่ยวเดียวได้แล้วนี่
อ๋อเพิ่งใช้เที่ยวเดียวเนาะปีแรกที่ใช้ไปแล้วเห็นผลยังไงครับคุณแม่
จ้า เห็นผลน้ำหนักข้าวเยอะ
อ๋อแม่เอาไปใส่กับข้าวใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อดีเลยแล้วข้าวเราเป็นไงบ้างครับคุณแม่บอกจากความรู้สึกหน่อยครับ
นอกแบบว่าบ่มีข้าวลีบมีแต่อยากเป็นข้าวเต็มท้องหลายค่ะ
อืมเม็ดลีบจะไม่มีเนาะแม่เนาะ
จ้าไม่รีบสิบ่มี
แล้วต้นข้าวเราแข็งดีไหมครับ
แข็งดี
เชื้อโรคเชื้อราก็ไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยนะครับผมแล้วพวกหนอนแมลงก็ไม่มากวนใช่ไหมครับคุณแม่
ไม่
อืมแล้วน้ำหนักข้าวเป็นไงครับคุณแม่ดีไหมครับ
น้ำหนักดีกว่าทุกปี
ดี ดีกว่าทุกปีเลยเนาะแม่เนาะอืมจากที่ไม่เคยได้ก็ได้ใช่ไหมครับคุณแม่
จ้า จ้า
โอ้ดีเลยนะครับนี่ก็เป็นจากความรู้สึกของคุณแม่เลยเนาะที่ใช้เองนะครับผมแม่ใช้กับ
จ้า ใส่เอง บ่ได้ให้ไผตั๋วอันนี้เจ้าของใส่เอง
เออ อ๋อนี่ไม่ได้ให้ใครหลอกเลยเนาะ
ไม่
อืมนี่ใช้เองเลย
ใส่เอง
นะครับผมนี่ก็เหลือจากคราวที่แล้วเนาะ
จ้า
นะครับผมนี่ก็จะเก็บไว้ใส่นาปีอีกใช่ไหมครับคุณแม่
จ้า
เก็บไว้ใส่นาปีอีกนะครับคุณแม่อยากจะแนะนำเกษตรกรอย่างไรครับผมคนที่ยังไม่กล้าเปิดใจที่จะใช้ขอแนะนำหน่อยครับ
ก็แนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยตัวนี้มันสิดีกว่าหมู่น้ำหนักสิเยอะจังซี้นะลงทุนก็บ่หลาย
โอ้ลงทุนก็ไม่เยอะด้วยนะครับ
จ้า
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่
จ้า
ถ้า100%แม่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% ก็ให้80
80%เลยนะครับผมสำหรับคุณภาพนะครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับเกินครึ่งเลยนะครับผม
<laughs> จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ